เอาละครับพบกับผมนะครับ KoonChayFiw อีกแล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pixelmon เหมือนเดิม เย้จาก part ที่แล้วเราได้ฟิเซอร์มาแล้ว เอาไปสู้กับโงกุล <laughs> มา เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย shiny เหรอ เฮ้ย สีส้ม เฮ้ย shiny ว่ะเอาเปิดมามันก็เจอ shiny เลย เพิ่งจะถ่ายรูป ปกคลิป part ที่แล้วเมื่อกี้นี้อ่ะ ลิก เฮ้ย อย่าใช้ลิก <laughs> ลืมดูเลเวล ลืมดูเวล มาเข้ามาเข้ามา จึ๊บจึ๊บเท่าไหร่วะ 4แล้วมั้ง 4แล้ว บอลเดียวติดอ่ะเนาะ นะ part นี้จะใช้ฟีเซอร์ดีป่าวะ ฟีเซอร์มีท่าอะไรนี่ Ice Beam เรามีแล้ว อะไร Tailwind นะ หางลม มีดีท่าเดียว Ice Beam เราไม่ต้องใช้มันหรอก ให้ดู stat หน่อย สาย defense ว่ะ <laughs> โคตรห่วยมากเลยตัวนี้ อ่ะ จับไว้ให้มันได้ทุกตัวแล้วกัน จึ๊บ อ่ะ จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แยกหน่อยไหม จึ๊บ ลูเกีย แล้วก็ไอตัวนี้ ตัวนี้ โฮโอ ซุยคุณ เออ ช่างมันเถอะ ใส่ไปเถอะ ปึ๊บ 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 อ่ะ แล้วตัวนั้นล่ะ ไลโค มานี่ ไอตัวใช้นี่ ใช้นี่ต้องอยู่ตรงนี้ ได้กี่ตัวแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำถูกไหมวะ 3 3 6 9 10 ถูก มา พันนี้ทำอะไรต่อดี เฮ้ย ไอ้นี่มัน drop อะไร ยังไม่รู้เลย ในสแลช สลามบอล ให้มาทำไม มาน้ำ มาน้ำ ในสแลช เรียบร้อย ดับปลามา เฮ้ย เทรดเดอร์ไป <laughs> มันไปอยู่อะไรในน้ำวะน่ะ เออ อือหือ ช่างมันเถอะ ช่างมัน ช่างมัน เราจับมาแล้ว เราไม่ต้องสนใจให้อะไร อ๋อ ตัวนี้มันหลบอยู่นึกว่าอะไร เอาไอ้นี่เก็บ อย่าพึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ part นี้ <laughs> lucky block รู้สึกจะขี้เกียจเปิดแล้ว part ที่แล้วโคตรจะ โอ้โห แร่หายหมดเลย Part นี้มาสู้กับหอกแล้วกัน หอกจะ drop Master Ball เปล่าวะ ปรับเปอร์เซ็นต์ให้มันต่ำลงอีกหน่อยละ มา ถ้า drop เนี่ยโชคดีมากเลย Master Ball จะมี3ลูกเลยอ่ะโอ้โหโอ้โห โอ้โห อีวากตัวโคตรใหญ่ มา ถ้าเราชนะแล้ว drop มัน drop Master Ball เราจะจับตัวอะไรจะจับตัวเทพได้ง่ายขึ้นมากเลย มา ขอ drop Master Ball เถอะ คอยคิงเหมือนเดิมตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ เพราะเรายังไม่ได้เปลี่ยนโปเกมอนปรับแค่นั้นเฉยๆมา ลิก โอ้โหลูคาริโอมาเองเลย ลูคาริโอต้องเจอนี่ไลโค โอ้โหโคตรแรงโอ้โห มันใช้โบลัสแน่เลยว่ะ อันนี้ไป ulti เปี้ยงเอาให้ หอกไม่ Mega เหรอไม่ Mega เอานี่ไป Equiption ท่าธาตุไฟนะนี่ Equiption เปี้ยงไปดิ โฮเหรอ อะไรนี่ไคโอกาวิว73มาไคโอกาก็ได้ <laughs> อะไรไคโอกาติด burn ได้ด้วย Origin Pulse ปีด มันโน่อะไรไอบีม เปี้ยงอ้าวเราตายดีกว่า ไม่กดผิดกดผิดอ่ะนี่แล้วกันเลยคอซ่า Hyper Beam เดลิวเดลิวเอ้ยเราธาตุบินแพ้ว่ะแพ้ธาตุว่ะ เอาไป Hyper Beam Ancient Power ไม่ต้องใช้หรอกมันขี้โกง อ้าวไม่เข้าไฟแล้วกัน เปียกโอ้ตาย <laughs> มาเอ้ยเราแพ้ธาตุเหมือนเดิมในสแลช โอ้โห ที่เราชนะธาตุคือนี่มันตีเราไม่เข้าเว้ย เอานี่ไปกิน Equiption ไม่ได้ไม่ได้มันต้องปิดสวยๆ ulti ไป ไม่โดนว่ะ ulti ไป ไม่โดนว่ะ เฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จะไปอันนี้ทำไมวะ ฮิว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  อ่ะ ulti เรียบร้อย drop เถอะ Master Ball ไอ้ drop ว่ะ เฮ้ย drop ยัง drop อยู่ยัง drop อยู่ใช้ได้ใช้ได้ โอ้หอกดีมากเลยหอก ได้เจสบอลมาอีกเท่ากี่ลูกวะเท่าเดิมน่าจะเท่าเดิม5ลูกอ่ะ จะกดดูทำไมวะแม่งอยู่ตรงนี้ <laughs> กด E ดูทำไม หมอยืนมองหน้า <laughs> ไม่ยอมกดฮิวหมอ มา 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 ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็น7เลยว่ะ ขอหน่อยแล้วกันเนาะขอหน่อยนึง อะไรอีกดี ไม่ได้ ไม่ได้ เอาอะไรดีวะ อีก4อัน timer ดีไหมนี่ เอาไปให้พอๆกันแล้วกัน โอ้โห พอๆกันตรงไหนวะ timer 25ตักไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่รู้เลยจะมาทำอะไรนี่ จะขี่ฟิชเซอร์เล่นมันก็ไร้สาระเกิน ทำอะไรดีวะ ตามหาเมตากอสดีไหม เมตากอส เมตากอสต้องขี่เลคอซ่า มันจะเกิดไหมเอ่ย เล่นกับหอกมันเกิดเยอะ เอ้า อ๋อ อ๋อ ช่วงตอนจบคลิปนี่หว่า ไอ้นั่นยังอยู่เลย นี่ Originally Sprouted เนี่ย ป่าวะ นินจาเฟล อ้าว โอเชียนอีกแล้วว่ะ มาทำอะไร มาหาสมุด <laughs> อาจารย์ฝรั่งถามในห้องสมุด มาทำอะไร อะไรวะ เป็นภาษาอังกฤษเลย ช่างมันเถอะ ไม่เกี่ยวอะไรกัน ในสแลช โอ้ ทีเดียวเกือบตาย ลิก ออสยังไม่เจอเลยวะ เอามา แอบไปขายได้ เฮ้ย ออสเกิดหรือเปล่าวะเมื่อกี้ มันเป็นช่วงเย็นๆเนี่ย เฮ้ย ออส มีโอกาสเป็นออส มีโอกาสเป็นออสสูงมาก แต่ถ้าเป็นอัดก็ซวยไป ไปหากันเถอะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มันเกิดโอเชียนแล้วอยู่ไหนวะ ตรงนู้นเหรอ ดูตรงนู้นก่อน นี่ไง ออสว่ะ แต่แม่งฆ่าตัวตาย ต้องรีบจับ เพราะเราเพิ่งได้ Master Ball มาเมื่อกี้นี้ เห็นอะไรสีแดงลอยสูงๆเมื่อกี้วะ ไปเลย Master Ball ได้มาปุ๊บก็ใช้เลย <laughs> จับลาติออส มา พลาดนี่เครียดเลย จับได้ ดีไม่พลาด โอกาสจับมัน 99.99% นะ กลับบ้าน เงียบเงียบ เอาแยกไว้ แยกไว้ ออสต้องมาอยู่ตรงนี้ เอาไว้ใกล้ๆกันดีกว่า เอาไว้ตรงนี้นี้ อัดและออส เลจิไอ เหลือเลจิล็อกอะ เลจิล็อกอยู่ไหนวะ มันเกิดที่ไหนวะ เลจิล็อก เซจิล็อกจำไม่ได้วะมันเกิดไหนวะ เอ๊ะเหมือนจำเหมือนเคยเจอที่อะไรนะไอ้ที่นั่นอะ ไอ้หอกมันพาไปจับ เจอที่นี่แหละเมซ่านี่แหละ แต่มันเกิดอะไรล่ะเมซ่าอะไรอ่ะ มันเกิดพื้นเรียบๆอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง อ๋อ เลจิล็อกมันเกิดเมซ่าอะไรสักอย่าง M อ่ะเมซ่า PM เรียก PM แล้วกันเมซ่า PM เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ <laughs> ตกก็งงว่าอะไรมันเขียวๆอยู่ตรงนั้น อ่ะ คราวนี้เรามาฆ่าตัวตายเล่นดีกว่าไม่มีอะไรทำ <laughs> หรือจะตามหาดีวะ lucky block เดี๋ยว part หน้าแล้วกัน อ่ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บโอ้โห <laughs> ตายเหมือนเดิม นะใครทักอะไรวะโทรศัพท์อยู่ตั้งไกล น่าจะเฟซ ใช่เสียงแบบนี้น่าจะเฟซ ในคลิปไม่น่าจะได้ยินมันอยู่โคตรไกลเลย อ่ะ ที่เห็นอะไรแวบๆตรงนู้นวะ อ๋อตัวนี้ มาสู้เทรนเนอร์แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ เก็บสิไม่เก็บวะ อ้าว Hydro Pump เรียบร้อยว่ะ ทิ้งไป เทรนเนอร์เราต้องการตังค์ เราต้องการตังค์อย่างมาก Hydro Pump ไม่โดนใจผิดท่า Water Shuriken นะ เฮ้ยนี่มัน Water Shuriken เร็วดิ Water Shuriken กาดี้อะ คาดี้หรือวินดี้วะ Water Shuriken Water Shuriken จะโดน burn ตายอยู่แล้วเนี่ย <laughs> Water Shuriken เรียบร้อย ของเราไม่ค่อยได้ใส่เลยอยากใส่ได้อะ มันจะ boost อีไม่มันจะ boost speed ทุกๆ turn ใช่เปล่าวะ จำไม่ได้วะ แต่ในนู้นมันใส่ได้อะ เมตากอส ตามจับเมตากอสดีกว่า part นี้ ไม่เกิด เมตากอสไม่เกิดเลย อะไรของมัน ไม่ใช่ เก็บไว้ เอาเต่าก็ได้วะ สู้เต่าหน่อย จึ๊บ ไปโคกระโดดไปโดดไปโดดไปจึ๊บป๊อปป๊อปโอ้โหโอ้โห3ตัวเลยว่ะ มา จึ๊บขึ้นมาขึ้นดิไม่ <laughs> มันไม่ลอย <laughs> ปัญหาเดียวคือมันไม่ลอย มันวิ่งเร็วก็จริง อ่ะ ไลโค Zap Cannon เปี้ยง Zap Cannon โอ้ Solar Beam ไลโคเดี้ยงไปแล้วจิราชีเวล8 6เฮ้ย Dragon Egg อีกแล้วอ่ะ อายายายาดีนะที่สู้ มา ดูเทรนเนอร์เทรดเดอร์ไม่ใช่เทรนเนอร์ จึ๊บ ม้าโพนี่แลกไอตัวนี้ ทั้งวันเรามีตัวใช้นี่แล้ว เราไม่ต้องการหรอก เปลเท่าไหร่กันวะ26 29นี่ก็ได้ตัวโคตรใหญ่เลย มาเจอการ์ดอนหน่อย Equiption โอ้ไอผิดตัวนี่วะ มันไปอยู่ใต้ตัวนี้ทำไมวะ Equiption โอ้โห Solar Beam ว่ะ เฮ้ย ไม่เข้าทำไม Equiption ไม่เข้าวะ ไฟ เปี้ยง ไฟ เปี้ยงตัวนี้มันโคตรโหด ดับออฟว่ะ เรายังไม่มีวิหารยังไม่เจอวิหารเลย เหลือวิหารตัวเดียวใช่ไหมเป็น Thunder เอ้ยโซลาร์เกิดอีกแล้วว่ะ โอ้โหทำไมตรงนู้นตรงน้ำมันมีเยอะอย่างวะใน minimap เกิดเป็นกองทัพเลย มีโอกาสเกิดริเวอร์สูงมากเลยตอนนี้ ไหนไปดูซิอะไรเยอะแยะเลยว่าตรงนี้ โอ้โหกองทัพคอยคิงเลยนี่ ดำน้ำดูหน่อย ดำลงไปดิดำกดตัวอะไรวะ ดำดำดำ ดำไม่ได้ จึ๊บ เอ้ยจะลอยไปไหนวะใครก็ดำน้ำไป เป็นพวกปลาอะไรพวกนี้ จึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีแต่คอยคิง เมื่อกี้มันกระจุกรวมกันอะไรอยู่วะ มาเราไปว่ายน้ำเล่นออกไปจนภัยดีกว่า part นี้ไม่รู้จะทำอะไรดี เฮ้ยไปเลย ไปแล้วไปแล้ว กี่นาทีแล้วเนี่ย โคตรไร้สาระเลย เราอัดประมาณเดี๋ยวคิดก่อน16 15ประมาณ15นาทีแล้วอะ15 14 14 15ประมาณนั้นแหละ หรือไม่ก็13ตรงนี้ที่ที่เราสร้างไว้ <laughs> มันไม่เกิดสักที เราไปว่ายเล่นดีกว่า ว่ายตามหาเกาะอื่น อะไรพวกนั้น ตันวะ ตันวะทางนี้ทางตัน บินไปก็ได้ ทำไมมันตัวเล็กขนาดนั้นวะ ต้องเอาแล้วเอาแล้ว มาสิตัวเล็ก shiny เหรอ drop อะไรวะ <laughs> drop Dragon Egg ให้อีกสักอันก็คงดีเฮ้ยมันแพ้นี่หว่า อันนี้แล้วกัน จึ๊บไป ไอบีมทำอะไรไม่ได้ไอบีมแล้วกัน เปี้ยง เอาไงดี <laughs> สู้ไม่ได้วะ Psychic Future Sight ใช้ได้เปล่าวะเมื่อกี้ Solar Beam เรียบร้อย การ์ดอนมาถ้าได้ทันเวลาพอดีเลย อยากจบแค่ตรงนี้ <laughs> อยากจบแค่ตรงนี้ อุ้ย เอ้า ทำไมเมื่อกี้มองเห็นมันเป็นอันแบบบล็อกเดียวอะ เอ้ย Ultra Ball อยู่นั้น ไปจัดการมัน จะได้อะไรวะ ได้ Master Ball อีกหรือเปล่าเนี่ย EXP Share ใส่แม่ง <laughs> เอาตัวหลัก3ตัว ให้เวล100ให้หมดไหม เฮ้ยเจอทองเจอทอง เจอทองเจอทองเอาไปบวก lucky block ได้ หรือว่าเอาไปทำอะไรดีวะ ช่างมันขุดไปก่อน เฮ้ย เลวีนเหรอ อ๋อตรงนี้ตรงเลวีนนี่เอง โอ้โหมีแต่ทอง มีเหล็กด้วย เหล็กเราหมดเราเอาเหล็กไปสักหน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วครับที่ขุดเพชรมาแล้วแทบจะไม่ได้ใช้เลยเนี่ย แทบไม่ได้แตะ ฮะ เหล็กได้อยู่ได้อยู่ 6 7 8 9อ่ะ9อัน ถ้าเรามีเยอะ เฮ้ยอลูมิเนียม ปึ๊บ ปึ๊บ มาขุดถ่านไปเดี๋ยวค่อยทำไอตัวเครื่องแลก lucky block มีถ่านแลกด้วย <laughs> มันจะได้แลกยาวๆเพราะเรามีที่บ้านเยอะเลย อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ Deep Ocean ตอนนี้เนี่ยนะอ๋อสงสัยเป็น อัสลาติอัส ช่างมันเถอะ อ้าวตัวเราก็ใกล้ตายจะหมดแล้ว <laughs> ตายไปจะหมดแล้วดีกว่าพูดอย่างนี้ง่ายกว่า <laughs> เออถ่านได้กี่อันนี่ กลุ่มหนึ่งมันมีโคตรเยอะเลยถ่าน20 อันละ มาตรงนี้อีก อลูมิเนียม เอ้ายังมีอีกอะ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย ผิดผิดผิด แต่คลิกขวากินอันนี้ เออ มา Thunderstone เรามีไหมนี่ เราจะได้ทำออฟ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ ตัวมันใหญ่เกิน ไม่น่าทำให้ตัวใหญ่เลย แต่ตัวเล็กมันก็ไม่เท่ ขี่หลบหน่อยนึงก็พอละ ไหนว่าออส อัสไม่ใช่ออส ตัวนี้ดับเหล็ก ตัวนี้ดับเหล็ก ดับเหล็กกี่อันถึงกี่อันวะ ปึ๊บ ปึ๊บไป เฮ้ย ทำไมไม่เข้าวะ ฮึ บั๊กหรือเปล่าวะ ทำไมตีมันไม่เข้า ไอ้ท่า equiption เนี่ย มันไม่เข้ามาตั้งแต่ตัวไหนวะ อ๋อ ไม่เข้าตั้งแต่ตัวอันนั้นแหละ ฟูจิบานะ เมกา ไอตัวนั้นอะ ได้บานะหรือเปล่าวะ น่าจะบานะ ถ้าจำไม่ผิดบานะแน่แหละ ฮะ กลับบ้านดีกว่า ปึ๊บ มา part นี้อ่ะสั้นๆแค่นี้แหละ ไร้สาระมาก แล้วจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะเนี่ย <laughs> คิดกัน ขอคิดชื่อคลิปกัน ชื่อคลิปชื่อว่า แมว ชื่อคลิปเหรอ ชื่อคลิป คิดซี่ คิด อะไรดีวะ ทำอะไรดีวะ ชื่อคลิป อันนี้เราจับ part ที่แล้ว เอาไงดีวะชื่อคลิปตอนนี้ <laughs> เอาดิ เอาชื่อ เดี๋ยวช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน คราวนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะ ปุ่ม sub อยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอ150ไลค์นะ บ๊ายบาย เย้